สวัสดีค่ะ โบค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวหนังสือเรื่องปิดแผ่นฟ้าทุบปฐพีค่ะ อีกรอบหนึ่งเพราะว่ารอบที่แล้วเราเคยลงไปแล้วเมื่อปี สองพันสิบเก้า ใช่ไหม สองพันสิบเก้า เลยเหรอ ประมาณต้นต้นต้นปีอะค่ะ แต่ว่าเออพอเราไปเช็คเสียงอีกรอบแล้วเสียงมันไม่ค่อยโอเค เพราะงั้นเราก็เลยมาอัดอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ก่อนอื่นก็โชว์ให้ดูปกก่อน นี่ปกสวยมาก ปกสวยนะคะ มีสามเล่มจบเนาะจากสำนักพิมพ์อรุณ สำนักพิมพ์อรุณค่ะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชายหญิงคู่หนึ่งที่อาศัยอยู่บนหมู่บ้านในภูเขาห่างห่างห่างไกลผู้คนค่ะ สองคนนี้เขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาก็รักกัน เขาแบบหาเช้ากินค่ำแบบ เป็นคนจนไม่ใช่เป็นคนรวยก็คือแบบเออแต่ชีวิตเขาก็มีความสุขดีเพราะว่าเขาแบบอยู่ด้วยกัน แต่ว่าหญิงสาวคนนี้มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ก็คือทุกเช้าที่เขาตื่นขึ้นมา เขาจะลืมความทรงจำของเมื่อวานไปทั้งหมด ก็คือวันนี้เหมือนรีเซ็ตความทรงจำอ่ะ เขาจำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่ชื่อของตัวเอง อ่า ผู้ชายก็ชื่อผู้ชายชื่อซี่ฟังนะซี่ฟัง ซี่ฟังก็จะมาบอกเขาว่า เออ เธอชื่อ เหอเฟิงนะ เราคือซี่ฟัง เราเป็นคนรักกัน เราอยู่ด้วยกันที่นี่ จนวันหนึ่งนางเอกตื่นขึ้นมาแล้วก็ เรียกชื่อซี่ฟังได้อะ ผู้ชายก็ดีใจมาก เฮ้ย เธอจำได้แล้วเหรอ นี่ เธอจำเราได้แล้ว ดีใจมากเลย แล้วตั้งแต่นั้นพวกเขาก็มีชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เหอเฟิงก็ถามซี่ฟังว่าแบบ เออ ทำไม ทำไมต้องมาดูแลเธอขนาดนี้ด้วย ทั้งๆที่เราแบบไม่รู้อ่ะ เราก็ความจำเสื่อมใช่ไหม แล้วทำไมเธอต้องมาดูแลเราดีขนาดนี้ด้วย เออ เพราะว่าเราอะเข้าใจ ข้า ข้าเข้าใจความรู้สึกของคนที่ไม่มีความทรงจำดี แล้ววันหนึ่ง ในขณะที่แบบเหอเฟิงอยู่ในบ้าน ชี่ฟังอยู่นอกบ้าน บังเอิญบังเอิญนางเอกเดินไปเห็นว่าชี่ฟังอ่ะยืนอยู่ท่ามกลางแบบคนที่ นั่งคุกเข่าให้ชี่ฟังสง่างามเลย ท่าทางสง่างามแบบดูมีอำนาจ ดูแบบดูเคยชินกับการที่ยืนแบบนี้อ่ะ คือแบบนี่มันไม่ใช่เหอเฟิงที่นางรู้จัก แล้วนางก็ได้ยินว่าชี่ฟังของนางไม่ใช่ชี่ฟังแต่เป็นคุณชายเนี่ยหลาน คุณชายที่มีแบบเออเป็นขุนนางอ่ะ เป็นแบบยศถาบรรดาศักดิ์ชั้นสูง เหอเฟิงและกำลังจะแต่งงาน กับหญิงสาวที่เป็นคู่หมั้นกัน เหอเฟิงก็แบบอ้าว นี่คืออะไรอ่ะ คือหลอกกันเหรอ นี่คือที่ตลอดมาไม่ได้ไม่ได้ชอบกันเลยใช่ไหม นี่คือมาหลอกกันเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย อ่าชี่ฟังก็บอกว่าผู้หญิงคนนั้นอ่ะไม่ได้รักหรอกนะ แต่ว่าข้ารักเจ้า ข้าจะพาเจ้ากลับบ้านข้าไปบอกพ่อว่า เออคนที่ข้าอยากแต่งงานด้วยคือเจ้าไม่ใช่คู่มั่นคนนั้นเพราะว่าข้ารักเจ้าไงอะไรอย่างเงี้ยเหอเฟิงก็เชื่อแหละเพราะว่าเออชี่ฟังอยู่ด้วยกันมาตั้งนานอะเนาะเขาก็เชื่อกันพอไปปุ๊บเข้าโรงเตี๊ยมเหอ ชี่ฟังก็บอกว่าเอองั้นเหอเฟิงรออยู่ที่นี่ก่อนนะเดี๋ยวเราจะลองกลับไปดูว่าพ่อว่าไงไปดูลู่ทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดมันโอเคก็จะกลับมารับเหอเฟิงกลับไปหรือถ้าไม่โอเคเราจะหนีไปด้วยกันแต่พอแบบหลายวันแล้วอ่ะชี่ฟังก็ไม่กลับมาเว้ยพอชี่ฟังไม่กลับมาใช่ไหมเหอเฟิงเขาก็เลยแบบ ไปตามพอไปตามบังเอิญเจอคุณชี่ฟังตามท้องถนนกับคุณหนูที่เป็นคู่หมั้นพอดีนางก็เลยแบบหืม <laughs> นางก็เลยแบบอ้าว ชี่ฟังชี่ฟังนี่นะไหนบอกว่าจะกลับมารับข้าไงเจ้าโกหกหนีไม่เห็นมารับข้าเลยอะไรอย่างเงี้ยชี่ฟังก็แบบเจ้าเป็นใครน่ะ เราเคยรู้จักกันด้วยเหรอแม่นาง อืม เหอเฟิงก็แบบเฮ้ ก็เราอยู่ด้วยกันมาตลอดไงเราอยู่ด้วยกันมาตลอดไม่ใช่หรอชี่ฟังชี่ฟังก็ตอนนี้ชี่ฟังก็คือแบบไม่ใช่ชี่ฟังคนเดิมแล้วกลายเป็นคุณชายเนี่ยหลานเป็นขุนนางของ อ่าราชสำนักใหญ่โตคนหนึ่ง ที่กำลังจะแต่งงานด้วยนะกำลังจะแต่งงานแล้วมาพร้อมคู่หมั้นอันนี้แหละเหอเฟิงแบบเจ็บที่สุดแล้วเจ็บกว่าโดนหลอกว่าไม่ใช่ขุนนางอีกอะนางก็แบบเออไม่ยอมแพ้อะแบบพยายามบอกว่าเออเราอยู่ด้วยกันมาตลอดไง ชี่ฟังเราแบบเราอยู่ด้วยกันไม่ใช่หรอพี่ชองก็บอกว่าอืม จำไม่ได้เลยแม่นางแม่นางเป็นใครอะแม่นางคือแบบมาเรียกมาเรียกข้าแบบนี้ได้อย่างไรเราเคยรู้จักกันหรือนางก็เออ นางก็แบบเออเข้าใจแล้วสรุปว่าสรุปนางอาจจะโดนหลอกก็ได้แต่ว่าด้วยความดื้อรั้นของนางนางก็เลยแบบ ไปส่งจดหมายให้คู่หมั้นของซุยเซิงบอกว่าข้ามีหลักฐานนะว่าเขาอะ รักกับข้าแล้วอยู่กับข้ามาเมื่อหนึ่งปีที่แล้วเอาเจ้าออกมาหาข้าข้าจะแลกกับตั๋วเงินหนึ่งพันตำลึงแต่พอคู่หมั้นมาอย่างเงี้ยนางเอกก็เจรจาแล้วก็ พอเจรจาไม่ไม่สำเร็จก็เลยจับเป็นตัวประกันเพราะว่าอยากจะคุยกับซี่ฟังอีกรอบนึงแล้วคิดว่าถ้าเกิดตัวเองอ่ะเป็นคนที่จะไปเรียกซี่ฟังออกมาจากจวนอ่ะ ซี่ฟังก็คงจะไม่คุยด้วย เขาก็เลยเขานางเอกก็เลยแบบคิดว่าเออถ้าเกิดเอาคุณคุณหนูคุณหนูเยียนหลานคนนี้ออกมาชี่ฟังก็คงออกมาเจอนางละมั้งแล้วก็ออกมาจริงๆก็เลยจับคุณหนูเนี่ยหลานอ่ะเป็นตัวประกันแล้วก็ขอคุยกับ ชี่ฟังหน่อยคุณชายเนี่ยน่ะคุณชายเนี่ยก็โกรธมากแบบเฮ้ยมาจับคู่มั่นข้าเช่นนี้ได้อย่างไรแต่ตอนที่ชุลมุนวุ่นวายแบบกำลังจะ แลกแลกเปลี่ยนนู่นนี่นั่นกันอ่ะ มันมีโจรกลุ่มหนึ่งเว้ยโจรกลุ่มหนึ่งที่ไม่รู้มาจากไหนอ่ะคือเป้าหมายก็คือคุณชายเนี่ยกับเอ่อกับคู่มั่นนั่นแหละเพราะแล้วนางเอกก็เห็นแล้วนางเอกก็เป็นคนฉลาดไงนางเอกก็รู้แล้วว่าเออเป้าหมายไม่ใช่คนธรรมดาอย่างนาหรอก นางก็แบบเอ้ยอย่าทำอะไรช่วยฟังนะนางก็ปกป้องเลยเอาตัวไปแบบไปบังธนูอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคุณชายคุณชายเนี่ยก็คือเลือกเกียร์ละแล้วก็ทิ้งนางเอกไปนางเอกก็พัดถูกกระแสน้ำพัดไปตามแม่น้ำลำธารไปอยู่ที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งถูกช่วยเหลือเอาไว้วันหนึ่ง มีเกี้ยวองค์หญิงเดินผ่านมาเว้ยเกี้ยวองค์หญิง เกี้ยวองค์หญิงอะเกี้ยวอะหรูหราเลยหรูหรานางก็แบบโอ้ไปชื่นชมบารมีแต่ว่ามันมีคุณป้าคนนึงคุณป้าคุณยายคนนึงอะที่แบบเออตั้งท้องไปแบบไปหมอบกราบอยู่หน้าหน้าเกี้ยวองค์หญิง ช่วยให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวข้าหน่อยเถิดองค์หญิงช่วยข้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเกี้ยวเนี่ยผ่านไปเฉยเลยเว้ยนางเอกก็แบบหึนี่คือองค์หญิงผู้ตรวจการแผ่นดินเหรอทำไมถึงเมินเฉยต่อ ต่อประชาชนเช่นนี้เล่าอะไรอย่างเงี้ย นางก็เลยตัดสินใจจะช่วยคุณป้าคนนี้คุณป้ามีอะไรหรือช่วยเล่าให้ข้าฟังได้หรือไม่คุณป้าก็พรั่งพรูออกมาเลย <laughs> พรั่งพรูทุกอย่างนางก็โอเคอ๋อเรื่องมันเป็นอย่างนี้แสดงว่าตึ๊ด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 นางก็เป็นคนฉลาดไงประติดประต่อประติดประต่อขึ้นศาลวันต่อมาเว้ย พอนางขึ้นศาลกันใช่ปะนางก็แบบทำแบบทำตัวเป็นองค์หญิงอะคือแบบใครกล้าข้าเนี่ยเป็นองค์หญิงซีถังข้าก็แค่มาดูข้าแค่ปลอมตัวเป็นสามัญชนเพื่อดูว่า คดีแบบเนี้ยเจ้าจะทำตัวยังไงแล้ว เนี่ยคนเป็นศาลทำไมทำตัวอะไรแบบนี้เนี่ยฮะอะไรเงี้ย แต่แต่ว่ามันมีมันมีชาวบ้านคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่าเฮ้ยนั่น คนนั้นอ่ะไม่ใช่องค์หญิงนี่ข้าน่ะ เพิ่งช่วยนางเอาไว้จากริมลำธารอ่ะเมื่อสองวันที่แล้วอ่ะเขาผู้หญิงคนนี้เดินขึ้นมาตัวเปียกปอนเลยข้าช่วยเอาไว้เองไม่ใช่องค์หญิงแน่นอนผู้ตัดสินก็แบบอ้าวหลอกข้าเหรอ เจ้ารู้ไหมว่าโทษที่หลอกลวงว่าเป็นองค์หญิงเนี่ยมีโทษถึงประหารชีวิตเลยนะเจ้ากล้าหลอกข้าได้อย่างไร บังเอิญบังเอิญคนข้างหน้าศาลก็ตะโกนออกมาว่าเอ๊ะใต้เท้าซ่งมาใต้เท้าซ่งมาราชบุตรเขยแห่งแคว้นมาเจ้าค่ะ อืมพอราชบุตรเขยเดินเข้ามาเออก็คือไอ้ผู้คนพวกนั้นอ่ะไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้าองค์หญิงอยู่แล้วใช่ไหมเพราะเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาแล้วก็เป็นแบบผู้ปกครองศาลในท้องถิ่นอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ไม่รู้จักองค์หญิงหรอกแต่ พอราชบุตรเขยมา สามีขององค์หญิงจะไม่รู้จักองค์หญิงได้อย่างไร อีอีผู้พิพากษาก็ฟ้องเลยเว้ยฟ้องนี่มีคนแบบมีคนแอบอ้างเป็นองค์หญิงมีคนแอบอ้างเป็นองค์หญิงพะยะค่ะราชบุตรเขย ราชบุตรเขยก็ใครกล้าหันไปมองนางเอกพอหันไปมองนางเอกนางเอกก็แบบนางเอกก็หันกลับมาแบบเออไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วหันกลับมาแบบ สรุป ราชบุตรเขยก็อึ้งไปเลยเว้ยฮะ แล้วทุกคนในศาลก็อึ้งเหมือนกันแล้วแบบ เจ้า เจ้าหายไปไหนมาตั้งนานแล้วองค์หญิงแล้วก็กอดนางเอก สรุปเยนี่กลายเป็นองค์หญิงเฉยเลยจ้า แล้วก็คือแบบเข้ามาในวังทำตัวเป็นองค์หญิงซีถังเซียวถัง ไปเลยอะทำตัวเป็นองค์หญิงไปเลย ก็คือแบบทั้งที่ที่ความจำเสื่อมหมดเลยนะ เออมันสนุกตรงนี้มันสนุกมาก คือแบบเราอ่านเรื่องนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมเรายกขึ้นหิ้งไปเลย มันดีมากเว้ย เนื้อหาหนักหน่วงเป็นการแบบห้ำหั่นกันในราชสำนัก อืม นางเอกเป็นคนเก่งมากแต่นางเอกเป็นคนเก่งมาก ราชบุตรเขยเป็นคนเก่งมาก เอ่อน้องชายเหรอไทจื่อเป็นคนเก่งมากๆ แต่ว่าทุกตัวละครนะมีฟลอว์มันมีจุดอ่อนทั้งหมด อืม แล้วเนื้อเรื่องเวลามันเดินไปอ่ะ เราจะไม่รู้เลยเว้ยว่า อันไหนจริง อันไหนหลอก อันไหน อันไหนเชื่อได้ อันไหนเชื่อไม่ได้อย่างเงี้ย ตัวละครที่ให้ข้อมูลมา มันก็ไม่ได้ให้ความจริงอ่ะ คือบางทีมึง มึงโกหก มันมีความตลกด้วยนะ เวลาแบบองค์หญิงไปเถียงกับชายบำรงบำเลออะไรเงี้ย มันตลกมากเว้ย ในความตลกพวกนั้นมันก็แฝงแบบข้อมูลอยู่เหมือนกันนะ ต้องแบบต้องอ่านระวังเลยอะถ้าเกิดเป็นคนจริงจังกับเนื้อเรื่อง แล้วก็สำหรับเรานะเรื่องเนี้ยเขาแบบ balance ความรักกับการเมืองได้ดี คือนางเอกอะเป็นคนให้ความสำคัญกับความรักแล้วก็ครอบครัวมาก คือนางก็จะทำทุกอย่างเพื่อแบบเพื่อความรักและครอบครัวของนางอะแต่ว่านางก็ไม่ทิ้งบ้านทิ้งเมืองเลยนะแต่แบบเออนางก็พยายามช่วยบ้านช่วยเมือง นางก็พยายามชั่งน้ำหนักว่าเออระหว่างสองอันเนี้ยนางสามารถทำเพื่ออะไรก่อนได้ แล้วนางก็จะแบบเออนางเป็นคนจัดสรรได้ดีอะแล้วเนื้อเรื่องมันไปสนุกมากมันแบบเอ้ยมันสนุกมาก แล้วก็ระหว่างพระเอกกับพระรองอ่ะ สองคนนี้คือ งานดีทั้งคู่ค่ะ <laughs> แต่เราชอบพระเอกมากกว่าพระเอกน่ารัก อืมน่ารัก พระรองก็งานดีเหมือนกัน ก็คือทั้งสองคนก็รักนางเอกอย่างใจจริงอ่ะ แล้วก็ อืม เนื้อเรื่องที่มันจบแบบเนี้ยเราว่ามันสมบูรณ์แล้ว แต่ว่าเกิดถ้าเกิดถ้ามันจะมีต่ออีกสักนิดนึง อีกสักนิดนึงหรือว่ามีแบบเล่มพิเศษขายเราก็จะยินดีซื้อมากเลยค่ะ คือมันแบบ มันดีอ่ะ อืม เรื่องนี้เราให้แบบ เก้าจุดห้า เต็มสิบ สนุกมาก ไปซื้ออ่านกันนะคะ อ๋อ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ